วันนี้นะครับเราอยู่ที่ฟาร์มที่จังหวัดเชียงใหม่ก็คือลูกค้าเนี่ยอยากจะให้ อ่าทำน้ำเย็นให้กับในฟาร์มนะครับผมเป็นน้ำที่เอาไว้หล่อเลี้ยงต้นไม้ อันนี้จะเป็นขนาดฟาร์ม ซึ่งด้านหลังเนี่ยเขาจะมีถังอยู่ อ่า สองพัน ลิตร อยู่ทั้งหมดประมาณ หก ถังนะครับ แล้วก็ เราจะวันนี้เนี่ยเรามาติดตั้งเครื่องทำน้ำเย็นกับถัง สองพัน ลิตร หนึ่งถัง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่ด้านหลังเนี่ยจะเป็นยังไง ซึ่งเครื่องสองที่ทำกับน้ำ สองพัน ลิตร วันนี้เขาอยากได้ สิบแปด องศาครับ เราก็เลยเอาตัว พี เอ็กซ์ สามจุดห้า มาให้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงที่ข้างหลังนะครับ ตอนนี้เรา ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ใช้เวลาติดตั้งประมาณ สองชั่วโมงครึ่ง ไม่ใช่ สองชั่วโมง ไม่ถึงครับ สองชั่วโมง นี่จะเป็น ถังที่อยู่ด้านหลัง โอเค เดี๋ยวเรา ไปดูกัน อันนี้จะเป็นถัง สองพัน ลิตรนะครับ ที่จะทำให้น้ำเย็น สิบแปด องศา ซึ่งถังที่เราต้องการจะทำให้เย็นเนี่ยก็คือ ถังนี้นะครับ ถังเดียว แล้วก็ เราใช้การติดตั้งเป็นแบบ ไม่เป็นแบบกึ่งถาวรนะครับ ก็คือเป็นการเดิน กับสายยางแบบนี้ ซึ่งสายยางเนี้ยใช้ขนาดหนึ่งนิ้ว แล้วก็ปั๊มที่ ใช้นะครับ ปั๊มที่ใช้ตอนนี้เป็นปั๊มที่จุ่มลงไปในตู้นี้นะครับ แล้วจุ่มในระดับประมาณประมาณนี้ แล้วก็ปั๊มน้ำออกมานะครับ ปั๊มน้ำออกมา แล้วก็เอาไปเข้า ตัวเครื่อง แล้วทีนี้ก็ ปล่อยจากตัวเครื่องมากลับสู่ถังนี้เหมือนเดิม ซึ่ง ในเงื่อนไขที่เขาใช้เนี่ยนะครับ เขาต้องการทำน้ำ สองพัน ลิตร ให้เย็น สิบแปด องศาในระยะเวลาประมาณ คืนหนึ่งนะครับผม ก็โดยที่ไม่มีการแบบ นำน้ำออกหรือนำน้ำเข้าในระหว่างนั้นนะครับ ซึ่งตัวตัวนี้ที่เราจัดให้จะเป็น พี เอ็กซ์ สองพัน เอ้ย ไม่ใช่ พี เอ็กซ์ สามจุดห้า นะครับ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็น พี เอ็กซ์ สามจุดห้า นะครับ ถ้า ใช้ใน เช่นบ่อปลาคาร์ฟที่เราไม่ได้ต้องการอุณหภูมิที่มันแบบต่ำลงอย่างรวดเร็วเนี่ย มันก็สามารถใช้ได้ถึงประมาณ สิบ ตันนะครับผม ใช้ได้ถึงน้ำประมาณ สิบ ตัน ก็จะคุมอุณหภูมิในช่วง ยี่สิบห้า องศาได้ แต่อันนี้น้ำ สอง ตัน แต่ว่าเขาต้องการทำอุณหภูมิให้ลงมาถึง สิบแปด ให้เร็วขึ้นนะครับ ก็คือถ้าปริมาณน้ำน้อยลงเนี่ย มันก็จะทำอุณหภูมิต่ำลงได้เร็วขึ้นนะครับ อ่า ก็ตัวเครื่องก็จัดวางประมาณนี้ คืออันนี้ยังดีที่มันอยู่ใน ที่ไม่ไม่ตากฝนนะครับ ข้างบนเนี่ยเขาคลุมด้วย ผ้าใบพลาสติกใสอีกทีหนึ่งมันก็จะไม่โดนฝนนะครับ แต่ตัวเครื่องเนี่ยไม่ไม่แนะนำให้วางตากฝนตลอดเวลานะครับ แล้วก็ลองมาดูที่หน้าจอนะครับผม หน้าจอตรงเนี้ย หน้าจอตรงนี้ข้างบนนะครับ จะบอกอ่าอุณหภูมิน้ำปัจจุบันที่ไหลผ่านนะครับ ส่วนหน้าจอล่างตรงนี้จะเป็นอุณหภูมิที่เราตั้ง แล้วเราก็กดเซตหนึ่งครั้งได้เลย เพื่อจะแบบอ่าตั้งอุณหภูมิแล้วกดลดหรือเพิ่มก็ได้นะครับ ได้ปุ๊บเรากดหนึ่งครั้ง ถ้า น้ำที่มันทำได้นะครับ มาเท่ากับอุณหภูมิที่เราตั้งมันจะหยุดทำงาน แล้วก็ถ้าเกิดว่า อ่าอุณหภูมิสูงขึ้นมันก็จะกลับมาทำงานอีกรอบหนึ่งนะครับผม ตัวนี้รับประกันสองปีด้วยนะครับ